เด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นตอนที่สอง ของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องของวัฒนธรรมน่ารู้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะเสนอเรื่องของอาหารไทยนะคะในวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะซึ่งคลิปวิดีโอที่แล้วในหน่วยนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมใช่ไหมคะเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าวัฒนธรรมหมายถึงอะไร วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ทำให้ความเจริญแก่หมู่คณะหรือเป็นสิ่งที่สืบปฏิบัติต่อกันมาใช่ไหมคะ วัฒนธรรมเนี่ยมีทั้งเรื่องของการใช้ภาษาการแต่งกายการรับประทานอาหารนะคะซึ่งคุณครูสอนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูก็จะสอน เอ่อแค่เรื่องของอาหารไทยนะคะอ่ะเด็กๆมาดูค่ะ อาหารไทยเนี่ยซึ่งแต่ละภาคเนี่ยนะคะก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะแต่ละภาคแต่ละรสชาตินะคะเอ่อก็จะมีความแตกต่างอาหารก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับคนชอบนะคะอาหารไทยเนี่ยก็บอกว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่คิดค้นนำพืชผักต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นเลยอย่างเช่น ภาคใต้อาหารส่วนใหญ่เนี่ยมาจากทะเลนะคะ จึงมีการนำสมุนไพรต่างๆมาใช้ในส่วนผสมในการปรุงอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีการนำพืชผักสมุนไพร ที่มีสรรพคุณเนี่ยเป็นยามาเป็นส่วนผสมในอาหารอย่างเช่นข่าตะไคร้มะกรูดใบโหระพา มะนงมะนะมะนาวนะคะ หอมผักชีนะคะเยอะแยะมากมายเลยเด็กๆรู้จักอะไรบ้างคะในภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เป็นภาพ ขิงข่ามะนาวมะกรูดนะคะแล้วก็หอมตะไคร้พวกนี้สามารถมาประกอบอาหารใส่ในอาหารสามารถดับกลิ่นกละกลิ่นคาวและก็ผสมในอาหารอาจจะทำต้มยำแกงไตปลาหรือแกงอื่นๆแล้วแต่คนชอบนะคะก็เอาไปผสมไปใส่สามารถดับกลิ่นคาวได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญเนี่ยสมุนไพรไทยเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นสมุนไพรที่เป็นยังไงคะ มีสรรพคุณในเรื่องของ เอ่อเป็นยารักษาโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระชายอ่าตอนนี้ก็บอกว่ากระชายเป็นยังไงคะต้องเอามาต้มแล้วก็ให้ดื่มสามารถไม่ได้ป้องกันโควิดแต่ว่าเป็นอะไรคะเพื่อความบรรเทา บรรเทาในการเจ็บป่วยเรื่องของโควิดได้นะคะแล้วก็เป็นไงคะ เวลารับประทานเนี่ยจะรู้สึกร้อนๆใช่ไหมคะอ่าทำให้ร่างกายอบอุ่นได้นะครูว่าสรรพคุณไทยหรือสมุนไพรไทย หลายหลายชนิดเลยนะคะซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยมีมากที่สุดที่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และก็มีสรรพคุณนะคะทั้งในการประกอบอาหาร นะคะเอาไปประกอบอาหาร หรือทำเป็นเม็ดยาแคปซูลได้หมดเลยนะคะไหนเด็กๆรู้จักอะไรบ้างสมุนไพรเด็กๆที่สามารถเอามาทำเป็นยาได้เด็กๆรู้จักอะไรบ้างคะ ไหนเด็กๆตอบครูทีคะว่ารู้จักอะไรสมุนไพร กระชายเนอะกระชายก็ทำเป็นแคปซูลน่าจะได้แล้วก็อะไรอีก เอ่อ อะไร เอ่อสมุนไพรอะไรอีกคะ กระชายดำรู้จักไหมอ่าครูไม่มีภาพให้เด็กดูฟ้าทลายโจรอ่าตอนป่วยเป็นหวัดเจ็บคอนะคะแม้กระทั่งก็บอกว่าเวลาเราป่วยเป็นโควิดก็สามารถรับประทานได้แต่ว่า เอ่อต้องเป็นไงคะต้องอยู่ในบุคคลที่เป็นกลุ่ม ที่ไม่อาการรุนแรงมากนักหรือถ้าจะให้ดีนะคะถ้าเราเจ็บป่วยเราควรปรึกษาแพทย์ในการรับประทานยาเพราะยาบางชนิดเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราได้นะคะฉะนั้นเราต้องถามแพทย์ก่อนทีนี้ เด็กๆมาดูค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอาหารใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆมาดูเรื่องของอาหารอาหารครูจะยกตัวอย่างวันนี้ก็คืออาหารของภาคใต้นะคะเด็กๆรู้จักสตอไหมเด็กๆดูในจานนี้นะที่มีกุ้งนะคะนี่คือสตอนะคะเด็กๆสตอเนี่ยเป็นพืชผัก ที่ที่คนใต้เนี่ยนิยมนะคะ รับประทานกันมากนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คนใต้อย่างเช่น คนใต้มาอยู่กรุงเทพมาทำงานเอาสตอมา ให้คนกรุงเทพหรือคนอีสานคนภาคเหนือภาคไหนก็แล้วแต่ลองชิมเขาก็ติดใจเป็นไงคะพอติดใจแล้วเป็นไงรสในรสชาติเดี๋ยวนี้สตอเนี่ยเป็นที่นิยมของ คนทั่วทั่วประเทศเลยนะคะคนไหนที่ชอบรสชาติฉุนๆมีกลิ่นก็คือกลิ่นเหม็นอะว่างั้นเถอะถ้ารับประทานไปก็จะมีกลิ่นนะคะจะรู้สึกได้ก็จะมีกลิ่นเหม็นฉุนนะคะบางคนไม่ชอบแต่บางคนก็ชอบนะคะเขาบอกว่าในสตอเนี่ยนะคะ เป็นพืชผักเป็นผักที่มีสรรพคุณด้วยทำให้เจริญอาหารขับลมขับถ่ายได้ดีถ้าใครรับประทานนะคะแล้วก็เห็นไหมคะว่าคนไทยเราเนี่ยเก่งภูมิปัญญาของคนไทยเราเนี่ยเก่งมากๆเลยก็คือ เอาพืชผักที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เอามาประกอบอาหารได้ แถมมีสรรพคุณบำรุงร่างกายเห็นไหมคะ เยอะแยะเลย ผักหวาน ตำลึง มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ที่คุณครูยกตัวอย่าง ถั่วพลู แตงกวา มะเขือ นี่คือพืชผักของ คนไทยนะคะ ที่เป็นนิยมกันเอามารับประทานกับข้าวเป็นกับเครื่องเคียงนะคะ ทานกับน้ำพริกหรือทำเป็นประกอบอาหาร แกงต้มผัด แล้วแต่จะชอบ นี่คือเรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็แต่ละภาคเนี่ยอาหารนะคะ เด็กๆก็จะมีความแตกต่างกันไปอย่างเช่น แกงอ่อม อ่า แกงกะทิ แกงเหลือง แกงไตปลา นี่คือหลากหลายของแต่ละภาคแต่ละภาค น้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม อ่า อะไรอย่างเนี้ยเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ อีสานเหนือใต้เห็นไหมคะ อาหารครบเลยส้มตำ ปลาร้า อืม เห็นไหมคะ แจว อะไรอีกอ่ะ แกงอ่อม อ่า เห็นไหมคะ หลายหลายภาคเลย เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมการกินกันได้นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทบทวน ในหนังสือหน้าที่ ห้าสิบแปด กับ ห้าสิบเก้า เรื่องของอาหารไทยนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ของสำนักพิมพ์พวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ เดี๋ยว คลิปต่อไปมาพบกับเรื่องของภาษาให้เด็กๆไปอ่านมาก่อนเนาะ ไปอ่านก่อนที่คุณครูจะส่งคลิปให้เด็กๆดูจะอยู่ในหน้าประมาณ ห้าสิบเก้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ